น้องปอนด์กับขบวนรถไฟเพื่อนรัก
ในวันเกิดครบเจ็ดขวบน้องปอนได้รับของขวัญชิ้นพิเศษจากคุณปู่ เป็นรถไฟไม้สีแดงสลักชื่อว่าเจ้าตุ๊กตุ๊ก เมื่อน้องปอนลองวางมันบนรางในห้องนอน เจ้าตุ๊กตุ๊กกลับส่งเสียง ปูนปูนและขยายร่างจนใหญ่พอที่ปอนจะขึ้นไปนั่งได้
สวัสดีกัปตันปอน พร้อมจะออกเดินทางไปสำรวจดินแดนแห่งจินตนาการกับผมหรือยังครับ
โห นายพูดได้ด้วยเหรอเจ้าตุ๊กตุ๊ก ไปเลย ผมอยากเห็นว่าสุดปลายรางนี้มีอะไรบ้าง
ได้เลยครับ แต่กัปตันต้องสัญญาชื่ออย่างหนึ่งนะ ว่าจะรักษากฎความปลอดภัยและดูแลเพื่อนร่วมทางตลอดการเดินทาง
รถไฟวิ่งเข้าสู่ป่าที่ต้นไม้เป็นสายไหมและพื้นดินเป็นช็อกโกแลต ที่นั่นพวกเขาพบกับเจ้ากระรอกจิ๋วที่กำลังร้องไห้เพราะเก็บถั่วไม่ได้ เนื่องจากถั่วไปติดอยู่บนกิ่งสายไหมที่สูงเกินไป
เฮ้อเฮ้อ ผมหิวจังเลย แต่ผมปีนขึ้นไปบนสายไหมนุ่ม ๆ นั่นบ่ได้ มันลื่นมากเลย
ไม่ต้องร้องนะ เจ้าตุ๊กตุ๊ก ช่วยยืดบันไดรถไฟออกไปหน่อยได้ไหม
จัดให้เลยครับกัปตัน เอา เจ้ากระรอกน้อย ปีนขึ้นมาบนหลังคาผมสิ
ขอบคุณพวกเธอมากนะ นี่คือถั่วทองคำเป็นการตอบแทนจ้ะ
ขบวนรถไฟต้องข้ามเหวขนาดใหญ่เพื่อไปยังเมืองเมฆ แต่สะพานสายรุ้งกลับหายไปบางส่วน เพราะเจ้ายักษ์ขี้โมโหมาถอดชิ้นส่วนไปเล่น ปอนต้องใช้ความใจเย็นในการคุยกับยักษ์
ข้าจะไม่คืนให้หรอก ข้าแค่อยากเอาไปต่อเป็นบ้านของข้าคนเดียว
คุณยักษ์ครับ ถ้าคุณเอาไปคนเดียว สะพานก็ข้ามไม่ได้ และเพื่อนๆก็มาหาคุณไม่ได้นะ ลองมาช่วยพวกเราต่อสะพาน แล้วเราจะแวะมาเยี่ยมคุณทุกวันเลย ดีไหมครับ
จริงด้วย ถ้าไม่มีสะพาน ข้าก็นั่งเหงาคนเดียวน่ะสิ โอเค ข้าจะช่วยพวกเจ้าเดี๋ยวนี้แหละ
รถไฟต้องลอดผ่านอุโมงค์ที่มืดสนิทและมีเสียงแปลกๆดัง วู วู ปอนเริ่มกลัวและตัวสั่น แต่เจ้าตุ๊กตุ๊กสอนให้ปอนรู้จักเผชิญหน้ากับความกลัว
เจ้าตุ๊กตุ๊ก ในนี้มืดจัง ผมมองไม่เห็นอะไรเลย ผมกลัว
กัปตันปอนครับ ความมืดก็คือแสงสว่างที่ยังไม่ได้เปิดไฟ ลองหลับตาแล้วนึกถึงเรื่องสนุกสนุกสิครับ แล้วเปิดไฟหน้าของผมให้สุดแรงเลย
ใช่แล้ว ผมคือมังกรไฟผู้กล้าหาญ เปิดไฟเลยเจ้าตุ๊กตุ๊ก
เมื่อไฟเปิดปรากฏว่าเป็นเพียงฝูงค้างคาวใจดีที่มาช่วยรำระบำนำทางให้ รถไฟพาปอนมาถึงยอดเขาสูงที่มองเห็นบ้านของเขาอยู่ไกลๆ ปอนได้รับเหรียญรากัปตันผู้ใจดีจากเจ้าตุ๊กตุ๊ก ก่อนที่ทุกอย่างจะค่อยๆ จางกลายเป็นแสงนุ่มๆ และปอนก็ตื่นขึ้นมาบนเตียงพร้อมรถไฟไหม้ในมือ
ปอนจ๊ะตื่นได้แล้วลูก วันนี้เราจะไปขึ้นรถไฟของจริงไปเที่ยวบ้านคุณปู่กันนะ
แน่ครับ ผมเรียนรู้วิธีเป็นกัปตันที่ดีมาแล้วครับ เจ้าตุ๊กตุ๊กบอกว่าการเดินทางที่สนุกที่สุดคือการมีเพื่อนดีๆไปกับเราครับ
เก่งมากจ้ะลูก งั้นเรารีบไปเตรียมตัวกันเถอะ